สวัสดีค่ะเมื่อหัวใจรู้ว่าชอบแถมคนที่ชอบยังเหมือนมีใจให้มันก็คงดีใจและมีความสุขเหมือนอย่างที่เนกเป็นในตอนนี้ที่ยิ่งคิดถึงคำที่พระเอกพูดก็ยิ่งเขินไหนจะกลิ่นบนเสื้อวอร์มที่เธอคุ้นเคยนั่นอีก ระหว่างที่เนกกำลังนั่งอินและฟินอยู่ในห้องโยงก็เข้ามานางเอกเอากิ๊บคืนเขาด้วยเหตุผลว่ามันไม่เหมาะกับเธอใช่สินาทีนี้คงไม่มีอะไรดีเท่าของของที่พระเอกให้ เพราะความที่ใกล้ถึงวันเกิดของพระเอกแล้วที่บ้านของนางเอกทั้งพ่อและแม่ก็ช่วยคิดหาของขวัญให้เขาที่ปีนี้เป็นปีพิเศษของขวัญก็ควรจะพิเศษกว่าทุกปี วันนี้นายเอกถึงได้ออกมาเลือกซื้อของขวัญและการ์ดวันเกิดให้น้องแว่นที่มาเจอเข้าโดยบังเอิญก็แนะนำให้เธอใช้โอกาสนี้เลือกของแทนใจอย่างการ์ดวันเกิดก็จัดแบบหัวใจดวงเบิ่มๆให้พระเอกรับรู้ถึงความรู้สึกที่มี พอได้การ์ดแล้วปัญหาต่อมาก็คือของขวัญที่ยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นอะไรดีแล้วจังหวะนั้นนายเอกก็หันไปเห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวที่แขวนโชว์อยู่ในร้านและนั่นก็คือของขวัญที่เหมาะกับพระเอกที่สุด วันนี้ที่ห้องสมุดนายเอกกับน้องแว่นเข้าไปนั่งประกบพระเอกช่วยกันหาวิธีวัดตัวเขาเพื่อเอาไปตัดเสื้อให้แต่มันดูทุลักทุเลเหลือเกินกว่าจะวัดได้แต่ละที แล้วจังหวะนั้นพี่แว่นก็เข้ามาตามพระเอกไปเรียนพอเห็นนายเอกกับเพื่อนก็สงสัยถึงจะบอกว่ามาหนังสือแต่ก็ดูมีพิรุธเหลือเกินพี่แว่นเห็นสายวัดที่นายกับเพื่อนทำหล่นก็เข้าไปหยิบในเมื่อไม่มีเจ้าของเขาก็คิดจะเอาไปส่งครูให้แต่ก่อนโอกาสสุดท้ายจะหลุดลอยนางเอกก็ถลาเข้าไปกอดเอวพระเอกด้วยอาการขาชาหมดแรงก่อนที่จะถูกพระเอกช่วยพยุงขึ้นมาอย่างเป็นห่วงคนนอกอย่างพี่แว่นเห็นแล้วก็ยังขำกับเหตุผลที่สุดแสนปัญญาอ่อนที่คงมีแต่พระเอกเท่านั้นที่ยอมเชื่อแต่วิธีนี้ก็ทำให้นางเอกวัดรอบเอวของพระเอกได้สำเร็จ ที่ห้องเรียนคุณครูมาประกาศข่าวดีเรื่องทัศนศึกษาช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่มันกลายเป็นข่าวร้ายของนางเอกเพราะมันไปตรงกับวันเกิดของพระเอกเข้าพอดีแต่เจ้าของวันเกิดอย่างพระเอกกลับรู้สึกเฉยๆมันคงไม่ง่ายอย่างที่เนกคิดวันเกิดที่จัดขึ้นเพื่อร่ำลาความทุกข์ต้อนรับความสุขที่กำลังจะมาถึง แล้วคืนนั้นพระเอกก็หยิบกล่องเก็บของสำคัญของเขาออกมาดูรูปถ่ายและครอบครัวที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมีความสุขกันพร้อมหน้าและนาฬิกาของแม่เรือนนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นในการเตรียมตัวไปเที่ยวแต่เนกกลับมานั่งเซ็งแล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะหนีการไปเที่ยวครั้งนี้พอโย่งรู้ก็โมโหทำไมเรื่องของพระเอกต้องมาขัดขวางความสุขของเขาที่จะได้ใกล้ชิดกับนายเอกทุกทีโย่งมาบ่นกับเพื่อนผมหยิกก่อนจะหาวิธีที่จะไม่ยอมให้นายเอกทำได้สำเร็จระหว่างเดินทางไปเที่ยวครูก็จัดคู่ชายหญิงในห้องเตรียมไว้สำหรับเล่นเกมแล้วก็มาลงตัวที่โย่งกับนางเอกนางเอกเองก็แทบกรี๊ดเพราะเธอมีเวลาไม่มากนักเค้กที่สั่งไว้ก็ใกล้จะมาถึงพอมาถึงที่เที่ยวช่วงซ้อมก่อนลงแข่งเล่นเกมโยงก็มัดข้อเท้าของตัวเองกับนายเอกไว้แต่มัดอยู่นานก็ยังไม่เสร็จสักทีน้องแว่นเห็นเข้าก็รู้ทันว่าโย่งคิดถ่วงเวลาแล้วทั้งคู่ก็เริ่มสตาร์ททะเลาะและเถียงกันจนไม่รู้ตัวว่านายเอกเอาผ้ามาผูกที่ขาของพวกเขาสองคนไว้ก่อนที่เธอจะรีบหนีไปทิ้งให้น้องแว่นกับโย่งจับคู่เข้าแข่งแทนแต่ระหว่างการแข่งขันโยงก็ดึงน้องแว่นออกมาจากเกมตามนายเอกไปทำแบบนั้นแล้วโยงก็ตามมาทันก่อนที่นายเอกจะปีนกำแพงหนีจังหวะที่เขาดึงขาเธอเอาไว้น้องแว่นก็เข้ามากัดแขนของโยงจนต้องยอมปล่อยนายเอกไป ระหว่างที่น้องแว่นแกะผ้าที่ผูกขาของเธอและโย่งออกด้วยความหมั่นไส้เธอก็เลยผูกเชือกรองเท้าของโย่งทั้งสองข้างเข้าด้วยกันโดยที่เขาไม่รู้ตัว มาทางพระเอกที่นั่งทำแบบฝึกหัดอยู่นานก็เตรียมออกไปข้างนอกหลังจากที่ไม่มีสายของคนที่รอคอยเข้ามา ทางนางเอกที่หนีออกมาได้ก็มาทันรับเค้กที่สั่งไว้ก่อนจะแอบเข้าไปที่โรงเรียนระหว่างที่ดูลาดเลาอยู่นางเอกก็เห็นครูใหญ่กำลังเดินมาแต่ยังไม่ทันจะได้หนีโย่งก็ตามมาทักเธอเข้าแล้วเสียงของเขาก็ทำให้ครูใหญ่ได้ยินทั้งคู่แยกย้ายกันวิ่งหนีแต่ครูใหญ่เลือกที่จะตามนางเอกไปทำให้เธอต้องวิ่งแล้ววิ่งจนมาเจอกับพระเอกที่เดินออกมาพอดี นางเอกลากเขาเข้าไปหลบที่ห้องเก็บของด้วยความที่ห้องมันคับแคบจังหวะที่นางเอกหยิบเค้กขึ้นมาก็ไปชนกับพระเอกเข้าของด้านหลังก็หล่นมากระแทกกับพระเอกทำให้พวกเขาได้ใกล้ชิดกันเข้าไปอีกและตาต่อตาก็มาประสานกันแต่ครั้งนี้เป็นพระเอกที่หลบสายตาก่อนมันแสดงว่าเขา แต่ก่อนที่เนกจะพูดอะไรไปโย่งที่หนีครูมาก็เปิดประตูเข้ามาพอดีเสียงเปิดประตูนั้นทำให้เนกตกใจโผล่เข้าไปซุกที่อกของพระเอกและภาพนั้นก็ทำให้โย่งมองตาค้างส่วนนางเอกที่ซบอยู่นั้นก็พบว่าพระเอกผอมลงทำไมเธอไม่รู้สึกว่ามันอบอุ่นเหมือนอย่างที่คนดูอยากจะซบบ้าง แล้วทั้งหมดก็ถูกครูใหญ่เรียกไปที่ห้องพักครูหลังจากที่เคลียร์กับครูที่พาไปเที่ยวเรียบร้อยครูใหญ่ก็มาจัดการกับนางเอกและเค้กตัวปัญหา พอรู้ว่าเป็นวันเกิดของพระเอกจริงๆไม่ได้เป็นแค่ข้ออ้างครูก็ให้เอาเค้กที่เละตุ้มเป๊ะนั่นมาฉลองวันเกิดให้กับพระเอกแล้วหลังจากนั้นความวุ่นวายก็เกิดขึ้นแต่มันก็ทำให้พระเอกมีความสุขกับวันเกิดที่แสนชุลมุนในปีนี้ ทางพ่อพระเอกที่กำลังเล่นไพ่อยู่เพลินๆก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระเอก เขาได้แต่ส่งข้อความไปอวยพรให้หลังจากที่โทรไม่ติดแต่มันไม่ใช่ข้อความที่พระเอกรอคอย คำนั้นพระเอกขึ้นมายืนเล่นบนชั้นดาดฟ้าไม่นานนักนางเอกก็ตามมาพร้อมกับของขวัญ มันเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เธอสั่งตัดมาให้เป็นพิเศษแค่เขาชอบเธอก็ดีใจแล้วแล้วปีนี้พระเอกก็อายุ17ปีเต็มเป็นอีกปีที่ใกล้เข้าไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะได้สิทธิ์เลือกทางเดินของตัวเองสักที เมื่อพระเอกกลับเข้ามาที่ห้องแม่ของเขาก็โทรมาอวยพรวันเกิดพร้อมกับพูดถึงเรื่องที่อยากให้เขาย้ายไปอยู่ด้วยแต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่แม่กับพ่อและเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อไหร่ หลังจากวางสายจากแม่พระเอกถึงได้เปิดอ่านการ์ดวันเกิดที่เนกเขียนให้เขาขอให้สิ่งที่ฝันไว้สำเร็จตามที่ต้องการ หลายวันต่อมาทางโรงเรียนให้แต่ละห้องจัดกิจกรรมไปแสดงห้องเด็กเรียนอย่างห้องพระเอกไม่มีใครสนใจเพราะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ ครูประจำชั้นต้องพยายามเกลี้ยกล่อมให้แบ่งเวลาไปทำกิจกรรมบ้างแต่ก็ดูจะไม่ได้ผลส่วนห้องของนางเอกแค่ครูพูดปุ๊บต่างก็ยกมือนำเสนอตัวเองรวมถึงนางเอกด้วยกลุ่มของนางเอกมารวมตัวกันคิดคอนเซปต์ของการแสดงที่คิดกันอยู่นานก็คิดไม่ออกและเพื่อนผมหยิกก็นำเสนอความสามารถพิเศษของเขาทั้งหมุนลูกบาสทั้งตีลังกามือเดียวใครจะคิดว่าเห็นแบบนี้ก็มีความสามารถกับเขาเหมือนกันส่วนที่ห้องของพระเอกที่กำลังเกี่ยงกับพี่แว่นว่าใครจะเป็นพิธีกรในงานเพราะกลัวเสียเวลาเรียนด้วยกันทั้งคู่ว่าแล้วพระเอกก็ลงชื่อพี่แว่นไป วันนี้ทางกลุ่มของนายเอกที่มาสุมหัวกันอีกครั้งออกแบบการโชว์โยงเน้นให้เขาได้อยู่ใกล้กับนางเอกจนน้องแว่นต้องออกมาจัดสรรใหม่ฉลาดน้อยอย่างโย่งเธอให้เป็นได้แค่ตัวประกอบพอโย่งได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจแล้วทั้งคู่ก็เปิดฉากทะเลาะกันอีกคราวนี้คนกลางอย่างนางเอกกับเพื่อนผมหยิกก็ได้แต่มองอย่างละเหี่ยใจ ระหว่างที่นางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมให้น้องแว่นเห็นความดีความชอบของโย่งบ้างถึงจะดูฉลาดน้อยแต่ก็เป็นคนดีเธอก็ไปได้ยินเพื่อนของพระเอกกำลังคุยเรื่องการลงคะแนนเลือกพระเอกเป็นพิธีกร ค่ำนั้นนายก็เลยมาเมาท์มอยอยู่ที่ห้องของพระเอกที่ดูจะป๊อปเหลือเกินที่ใครๆก็เลือกเขาและเธอก็อยากให้พระเอกได้เป็นพิธีกรต่อไปเวลาซ้อมจะได้กลับบ้านพร้อมกัน เช้าวันต่อมาเนกกำลังตั้งหน้าตั้งตาซ้อมน้องแว่นก็เข้ามาบอกเรื่องที่พระเอกได้เป็นพิธีกรแต่ว่าได้เป็นคู่กับดาวโรงเรียนศัตรูหัวใจของนายคนนั้นนายเอกได้ยินแล้วก็เซ็งและเพราะเรื่องนี้ก็ทำให้นายต้องพาตัวเองมานั่งหน้าเศร้าที่ห้องเรียนของพระเอก พอพระเอกเห็นพี่แว่นดูจะดีใจที่เขาได้เป็นพิธีกรก็เชียร์ให้พี่แว่นมาเป็นแทนเขาในเมื่ออยากจะมีโอกาสชนะเขาบ้าง แล้วมันก็เข้าล็อกของนางเอกเธอจะหาวิธีจัดการเรื่องการลงคะแนนให้เองพี่แว่นเห็นนางเอกดีด้าขนาดนั้นก็แปลกใจแต่สายตาของพระเอกที่มองมาทำให้เขาต้องออกตัวว่าเขาชอบคนสวยเลยยิ่งทำให้พระเอกมองแรงเข้าไปอีกที่กล้าว่าน้องสาวของเขาและวิธีของนางเอกก็คือตะโกนหาเสียงให้ทุกคนมาลงคะแนนให้พี่แว่นวันนี้ที่ทุกคนนัดกันมาซ้อมแต่มีแค่เพื่อนผมหยิกที่ตั้งใจซ้อมอยู่คนเดียวโยงที่ตามมาก็ห่วงแต่ตามหานางเอกที่เจ้าตัวกำลังลากพี่แว่นมาหาเสียงแล้วก็ไม่ได้ผลเพราะส่วนใหญ่ลงคะแนนให้กับพระเอกไปแล้วน้องแว่นที่ตามมาก็ได้แต่ปลอบให้เพื่อนทำใจคนเขาจะคู่กันใครก็ห้ามไม่ได้ นางเอกยังไม่เลิกละความพยายามเธอส่งข้อความไปหลอกให้พระเอกออกมาจากห้องก่อนจะย่องเข้าไปขโมยผลการลงคะแนนแต่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีอยู่จริงครูใหญ่เดินผ่านมาเห็นเข้าแล้วนางเอกก็โดนเรียกไปที่ห้องพักครูพร้อมกับพี่แว่นที่พยายามช่วยแก้ตัวให้แต่สุดท้ายครูใหญ่ก็ตัดสินใจให้พระเอกเป็นพิธีกรอย่างเป็นทางการ วันนี้นักเรียนในห้องต่างก็การแสดงของตัวเองมาโชว์แต่ทีมของนางเอกกลับไม่มีอะไรมาแสดงเพราะไม่ได้ซ้อมกันเท่าไหร่และนางเอกก็ยังกังวลแต่เรื่องของพระเอกแล้วคนที่ห่วงเรื่องการแสดงก็คงมีแต่เพื่อนผมหยิกเท่านั้นที่คิด แล้วมันก็เละเทะหมดสภาพทุกคนเต้นกันไปคนละทิศคนละทางที่ดูเป็นไปได้ก็คงมีแค่เพื่อนผมหยิกคนเดียวครูประจำชั้นเห็นแบบนั้นก็เลือกเขาให้เป็นตัวแทนของห้องแต่เพื่อนผมหยิกไม่อยากทิ้งเพื่อนเพราะมันคือช่วงเวลาดีๆแห่งความทรงจำ แล้วครูก็ยอมใจเขาให้โอกาสซ้อมอีกครั้ง ระหว่างที่นายกับเพื่อนกำลังเศร้าเพื่อนผมหยิกก็เข้ามาบอกข่าวดีที่พวกเขาได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนห้องไปแสดงทำให้ทุกคนดีใจและตื่นเต้นกันใหญ่ เย็นนั้นนายเอกมาเรียกพระเอกกลับบ้านด้วยแต่จังหวะนั้นดาวโรงเรียนก็มาตามพระเอกไปซ้อมนายเอกเห็นแบบนั้นก็งอนกลับบ้านไป หลังจากที่พระเอกกับดาวโรงเรียนซ้อมกันเสร็จก็เดินกลับบ้านพร้อมกัน ดาวโรงเรียนอาศัยโอกาสนี้พยายามตีสนิทกับพระเอก ทั้งถ่ายรูปของเขาทั้งเลือกเน็กไทให้ แต่พระเอกก็ไม่สนใจเธออยู่ดี นางเอกที่นั่งรออยู่กลางทางพอเห็นพวกเขาสองคนดูสนิทใกล้ชิดกันแบบนั้น เธอก็สะบัดหน้าหนี แล้วจังหวะนั้นพระเอกก็เห็นเงาของใครบางคนเข้า แต่พอเข้าไปดูก็ไม่เจอใครแล้ว นางเอกที่กลับมาบ้านก็เอาเรื่องการแสดงมาปรึกษาพ่อ ระหว่างที่ทั้งคู่ซ้อมเต้นกันอยู่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พ่อกับนางเอกคิดว่าเป็นแม่ก็รีบเคลียร์บ้าน ก่อนที่พ่อจะไปเปิดประตู แต่คนที่มาก็คือพระเอก พอเด็กรู้ก็ไม่ออกมาคุยด้วย ปล่อยให้พระเอกที่คิดเอากิ๊บติดผมที่เธอลืมไว้มาคืน ก็ได้แต่ถือกลับไปทั้งอย่างนั้น เช้าวันต่อมาพระเอกก็มาดักรอนางเอก แต่เธอก็หนีไปโรงเรียนก่อนแล้วนางเอกที่มานั่งอารมณ์เสียแต่เช้าเอาการบ้านมาให้น้องแว่นช่วยตรวจให้ เพราะตอนนี้เธอไม่อยากคุยไม่อยากเห็นพระเอกที่เหมือนจะยุ่งเหลือเกิน น้องแว่นรู้ว่าคงเป็นเพราะดาวโรงเรียนคนนั้น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคนชอบพระเอกมีเยอะจนนับไม่ไหว เรื่องนี้ที่จริงนางเอกก็รู้ แต่คราวนี้เหมือนจะสนิทกันเกินเหตุทำให้น้องแว่นสงสัยหรือพระเอกจะเริ่มมีใจให้กับผู้หญิงอื่น แล้ววันนี้ระหว่างที่เนกกับเพื่อนกำลังซ้อมกันอยู่ เธอก็ได้ยินดาวโรงเรียนกับเพื่อนกำลังคุยเรื่องของพระเอก นางเอกรีบออกไปเอาเรื่อง พอรู้ว่าพระเอกยอมให้คนอื่นถ่ายรูปก็ยิ่งโกรธ เพื่อนของดาวโรงเรียนถือโอกาสเยาะเย้ยที่เนกแอบชอบพระเอกทั้งที่เขาคิดกับเธอแค่น้องสาว นางเอกฟังแล้วก็เถียงสุดใจ พระเอกไม่ใช่พี่ชายของเธอซะหน่อย แต่จังหวะที่พูดคำนี้ออกไปพระเอกก็เข้ามาได้ยินพอดี ยายดาวโรงเรียนที่เห็นพระเอกมายืนฟังอยู่ก็ตอกย้ำให้นางเอกเจ็บใจเล่น ก่อนจะเข้าไปรอที่ห้องซ้อม ระหว่างที่ดาวโรงเรียนกำลังซ้อมบทกับพระเอกอยู่ เธอก็เจาะจงเอาขนมออกมาแบ่งเขาเพื่อยั่วนางเอก แล้วมันก็ได้ผลนางเอกทนไม่ไหวคว้าวิทยุมาวางตรงหน้าเพื่อบอกว่าพวกเธอจะซ้อมกัน แต่ว่าตารางจองของพวกเขากลับตรงกัน สิ่งที่ทำได้ก็คือซ้อมกันไปทั้งแบบนั้น นาทีนี้นางเอกก็ไม่มีกระจิตกระใจจะซ้อมอะไรทั้งนั้น โยงที่เห็นแบบนั้นก็ยุให้เธอเปิดเสียงเพลงให้ดังขึ้นอีก แน่นอนว่ามันทำให้พระเอกกับดาวโรงเรียนซ้อมบทกันไม่ได้ และที่สำคัญเมื่อพระเอกเห็นโยงจับมือจับแขนของนางเอกซ้อมอย่างใกล้ชิด เขาก็เดินออกจากห้องไปทันที วันต่อมาเนี่ยมาซื้อของที่ร้านค้าดันมาหยิบของชิ้นเดียวกับดาวโรงเรียนอีก แล้วยายดาวร้ายนี่ก็แสบบอกนางเอกว่าที่ผูกผมนั่นเธอเป็นคนเลือก พอเนกรู้ก็รีบแกะคืนทันที แต่ก็โดนยายดาวร้ายยัดใส่มือกลับให้ เพราะมันคือน้ำใจของพระเอก ด้วยความแค้นใจความหึงที่ทับถมกันมาหลายวันทำให้เนกปรีเข้าไปหาพระเอกที่ห้องเรียน พร้อมกับคืนที่ผูกผมนั่น เธอไม่ต้องการของที่ยายดาวร้ายเลือกให้ แล้วทั้งห้องก็ซุบซิบกันที่ไปเห็นนางเอกอาละวาดใส่พระเอกขนาดนี้ เย็นนั้นเนกที่เก็บความคับแค้นใจก็วิ่งมาระบายตะโกนความรู้สึกของตัวเอง ทำไมเธอต้องมาเสียใจเพราะพระเอกแบบนี้ ส่วนทางพระเอกเขาก็ได้แต่มองที่ผูกผมที่เนกมาคืนให้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาถึงตอนนี้อยากจะดีดนางเอกมากค่ะหาเรื่องได้ตลอด ใครอยากจะด่าเชิญที่คอมเมนต์ เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ